อุปกรณ์ประคองไหปลาร้าและหัวไหล่ DYNA Clavicle Brace นิกกี้เป็นคนทำงานหน้าคอมแล้วก็จ้องจอเป็นเวลานานๆค่ะ พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็มีปัญหาปวดบริเวณไหล่แล้วก็บ่าทำให้กลายเป็นคนไหล่ห่อหลังงอแล้วก็หลังค่อมด้วยนะคะ แต่ตั้งแต่ได้รู้จักกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวประคองไหล่ทำให้บุคลิกภาพของนิกกี้เนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ชอบสัมผัสตรงที่เขาให้ความกระชับใส่สบายไม่ร้อนนะคะ โดยเขาออกแบบมาให้มีเนื้อผ้าหนานุ่มคุณภาพสูงเกรดพรีเมียมทำให้สามารถใส่ได้ทั้งวันโดยที่ไม่ระคายผิวค่ะ นอกจากนี้ยังได้มาตรฐานการผลิตระดับสากลจากยุโรปด้วยนะคะ การทำความสะอาดเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากๆ เพียงซักด้วยน้ำสบู่อ่อนๆแล้วตากในที่ร่มค่ะ การวัดไซส์นะคะ เราจะวัดความยาวรอบหัวไหล่เป็นเซนติเมตร ให้วัดตั้งแต่หน้าหัวไหล่ลงไปใต้จักแร้ แล้ววนขึ้นมาจนถึงจุดแรกค่ะ อย่างนิกกี้นะคะ วัดรอบหัวไหล่ได้ สี่สิบ เซนติเมตร ก็จะใช้เป็นไซส์ M ค่ะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่สอดมือทั้งสองข้างนะคะ เข้าไปที่ช่องว่างของอุปกรณ์ แล้วชูมือขึ้นเพื่อใส่อุปกรณ์ จากนั้นปรับสายรัดให้กระชับพอดีกับตัว เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เพราะสุขภาพคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคุณและครอบครัว สวัสดีค่ะ